วัดภูม่านฟ้าไม่ใช่แค่วัดธรรมดา แต่คือปราสาทหินทรายขนาดใหญ่ที่ซ่อนตัวอยู่ในอำเภอนางรอง ด้วยสถาปัตยกรรมที่โดดเด่นทำให้หลายคนสงสัยว่าได้รับแรงบันดาลใจจากที่ใด แต่หลวงพ่อแดงเจ้าอาวาสได้ยืนยันว่านี่คือผลงานศิลปะที่เกิดจากนิมิตและความคิดสร้างสรรค์ของท่านเอง ที่นี่ไม่ได้ลอกเลียนแบบไกล แต่ได้รับแรงบันดาลใจจากสถาปัตยกรรมโบราณของไทย อย่างปราสาทหินพนมรุ้ง และปราสาทหินพิมาย การก่อสร้างทั้งหมดใช้เพียงหินทราย และฝีมือแกะสลักจากชาวบ้านในท้องถิ่น ทำให้ทุกรายละเอียดเต็มไปด้วยคุณค่าทางศิลปะ และภูมิปัญญาท้องถิ่น ภายในวัดมีจุดเด่นที่น่าทึ่งมากมาย เช่น หลวงปู่หิน พระพุทธรูปหินทรายขนาดใหญ่ พระมหาเจดีย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ หรือลานพระนอนที่ล้อมรอบด้วยรูปปั้นแกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง แม้จะสร้างเสร็จไปไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ความงดงามและเรื่องราวที่น่าสนใจของวัดภูม่านฟ้า ก็ได้ดึงดูดผู้คนให้มาเยี่ยมชมอย่างไม่ขาดสาย ที่นี่คือสัญลักษณ์แห่งศรัทธา และเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ที่รอให้คุณมาสัมผัสด้วยตาตัวเอง